ว้าว แอปที่ไม่ต้องเชิญเพื่อน สามารถถอนเงินได้ อยากรู้ว่าแอปอะไร และเล่นยังไง ไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกัน ไปกันเลย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้านาอา และชาวแอปฟรีที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MASER G ทู พี เอส ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมุ่งสู่ หนึ่งหมื่น sub นะครับ มีรางวัลแจกมากมาย และอาจจะจัดกิจกรรมแจกเงินสด paypal บ่อยยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีแอปมาแนะนำแอปใหม่นะครับ เป็นแอปที่มีชื่อว่า Treasure Day นะครับ เป็นแอปของค่าย Viker นะครับ ไม่ต้องเชิญเพื่อน ไม่ต้องใส่รหัสแนะนำของใครนะครับ สามารถเล่นได้คนเดียว และก็ถอนเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็เลือกสกุลเงินตามที่ต้องการได้เลยว่าจะถอนเป็นดอลลาร์ปอนด์หรืออะไรก็แล้วแต่ถอนได้หมดนะครับ แต่แนะนำให้เป็นสกุลเงินเดียวกับผมก็คือปอนด์นะครับ มันจะเป็นสกุลเงินที่มากที่สุด ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูความใหม่ของเจ้าแอปนี้กันก่อนนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เราก็เข้ามาสู่หน้า Play Store ของแอป Treasure Day นะครับ ก่อนอื่นเลย เปิดตัวเมื่อวันที่ สิบหก มีนา หกสาม นะครับ ที่ผ่านมามียอดดาวน์โหลดมากกว่า ห้าหมื่น ครั้งนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตครั้งล่าสุดเมื่อ สิบสาม กรกฎาคม หกสาม ที่ผ่านมานะครับ เป็นเกมหาสมบัตินั่นเองนะครับ เกี่ยวกับหาขุมทรัพย์หาสมบัตินะครับ ได้คะแนนไปทั้งหมด สามจุดเจ็ด คะแนน ซึ่งคนยังไม่ค่อยรู้จักนะครับ เพราะว่ามันเป็นเกมที่แบบหาเงินได้ง่าย แล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อน มันไม่มีรหัสแนะนำ แล้วก็อาจจะใช้เวลานานนะครับ ซึ่งแอปไหนที่ไม่มีการใส่รหัสแนะนำย่อมใช้เวลาได้นานมากนะครับ แล้วก็บอกก่อนว่าในการโหลดเจ้าแอปนี้นะครับ มันจะเป็นฝาแฝดนั่นก็คือมาคู่กันเลยนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมโหลดแอปอันเดียวเหมือนก๊อปปี้มาเป็นสองอันนะครับ ไม่ต้องตกใจมันคือตัวเกมของเขานั่นเองนะครับ เป็นไฟล์สำรองที่ติดมาอาจจะเป็นส่วนบั๊กนะครับ จะเข้าอันไหนก็ได้นะครับ มันจะเป็นแอปสองอันเหมือนกัน กลับไปสู่หน้า gameplay กันต่อเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกานะครับ ไปกันเลย โอเคครับ เราก็กลับมาสู่หน้า gameplay นะครับ มีการล็อกอินสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่งก็คือ Facebook คือการล็อกอินแบบหลักๆเลยนะครับ แบบที่สองก็คือบัญชีนักท่องเที่ยว ไม่แนะนำให้ล็อกอินด้วยบัญชีนักท่องเที่ยวนะครับ เมื่อมีการสูญหายของเครื่องหรือนำเครื่องไปล้างนะครับ มันจะทำการลบบัญชีหายไปเลยนะครับ ต้องเริ่มเล่นใหม่ แต่ถ้าผูกกับ Facebook เราสามารถเปลี่ยนเครื่องได้นะครับ ผมขออนุญาตท่านผู้ชมล็อกอินเพื่อนำไปสู่เมนูวิธีการเล่นต่างๆนะครับ ไปกันเลย โอเคครับ ผมก็ได้ทำการลองเล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าเงินขึ้นไวอยู่นะครับ ใช้เวลาไปประมาณสองชั่วโมงกว่าๆนะครับ ในการเล่นก็ได้มาประมาณ สามจุดแปดห้า ปอนด์นะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวจะขออธิบายเมนูรอบๆก่อนนะครับ ส่วนฟันเฟืองนี้นะครับ มาตรงที่รูปฟันเฟืองก่อนนะครับ ก็จะมีเมนู Log Out นะครับ แล้วก็ Cash Out Log Out ก็คือการออกจากระบบนะครับ Cash Out นั่นก็คือการถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ ปอนด์นะครับ ผมเลือกเป็นหน่วยเงินปอนด์นะครับ สิบ ปอนด์ถึงจะถอนได้นะครับ แล้วก็เมนูต่อมาสีเหลืองอันแรกนะครับ เป็นเมนูเกี่ยวกับการเลือกตัวช่วยที่เหมาะสมกับด่านนะครับ ผมก็เลือกอันนี้ไว้ ใครจะเลือกอันไหนก็ได้นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันเกิดผลยังไงโดยเห็นได้ชัดนะครับ เพราะว่าผมก็ลองเลือกไปทุกอันนะครับ มันก็ไม่ค่อยจะต่างกันนะครับ ทั้งนี้ถ้าใครยังไม่ได้ปลดล็อกทุกอันแบบผมแบบนี้นะครับ ครบเก้าอันใช้เพชรได้นะครับ ซึ่งผมปลดล็อกหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะปลดล็อกหมดโดยที่ไม่เสียเพชรก็ได้นะครับ มันจะมีวิธีอยู่ นั่นก็คือการขุดตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้เจอกุญแจแบบนี้นะครับ ให้เจอกุญแจ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เมื่อเจอกุญแจครบสามอันจะเป็นยังไง โอเคครับ เมื่อเจอกุญแจครบสามอัน เราก็จะได้เปิดหีบแบบนี้นะครับ มันจะมีหนึ่งในนั้นที่จะได้ตัวนี้เห็นไหมครับ มันจะมีซ่อนอยู่นะครับ ที่เหลือก็จะมีเป็นเพชรตั้งแต่น้อยไปหามาก แล้วก็จะมีในส่วนของกุญแจเพิ่มเพื่อให้เราเปิดเพิ่มได้อีกนะครับ ถ้าเราเปิดครบสามกล่อง โดยที่ยังเปิดกล่องยังไม่หมดนะครับ เราสามารถดูวิดีโอเพื่อรับกุญแจเพิ่มอีกสามดอกได้นะครับ กลับไปสู่หน้า gameplay กันต่อนะครับ โอเคก็มาสู่เมนูที่สองตรงนี้นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นการหาสมบัติที่อยู่ในการขุดสมบัตินั่นเองนะครับ หาให้ครบ ซึ่งผมก็ขาดอีกไม่มากนะครับสี่อัน ผมก็จะครบหมดนะครับ ครบหมดก็เป็นคอลเลกชันเฉยๆนะครับ เป็นการสะสมสมบัติให้ครบ ส่วนวิธีการเล่นอันแรกเลยนะครับ คือการ scratch ก่อน คือขูดนั่นเองนะครับ ขูดดินออกให้หมดเห็นไหมครับแป๊บเดียวก็สี่ปอนด์แล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ทำการแตะหน้าจอเข้าไปนะครับ ที่เราจะทำการขุดอันไหนก็ได้นะครับ ที่คุณมั่นใจอ่าแล้วก็สามารถดูวิดีโอเพื่อรับเสียมเพิ่มนะครับ ในการขุด หรือเราจะกดใช้เพชรห้าสิบก็ได้ จะได้เสียมเพิ่มสามอันนะครับ แต่สำหรับผมแค่รีวิวเฉยๆก็ขอ no trace นะครับ ผมขอไปด่านถัดไปเลยแล้วกัน แล้วก็ แล้วก็บางทีจะมีพวกหีบ พวกเพชรในการขุดด้วยนะครับ มันจะโผล่มา แล้วก็สามารถรับได้ด้วยนะครับ ในส่วนของเพชร แล้วก็ในการขุดนั้น ให้เจอสมบัติทีละชิ้นนะครับ มันจะประกอบตรงนี้ เมื่อประกอบเสร็จ เราก็จะได้เพชรนะครับ ต่อให้เสียมมันเหลือตรงนี้นะครับ ครบสามอันหรือเหลือหนึ่งอันก็ไม่เป็นไรนะครับ เกมนี้จะเล่นได้ง่ายมากนะครับ ขุดไปเรื่อยๆ ไม่ครบก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่นะครับก็จะประมาณนี้สำหรับเจ้าแอปนี้นะครับ นี่นะครับเขาก็เฉลยถ้าเราเสียหมดแล้วยังไม่เจอสมบัติครบชิ้นนะครับ เขาก็เฉลยว่าในหินมีอะไรซ่อนอยู่นะครับ นอกเหนือจากชิ้นส่วนสมบัติแล้วยังมีสมบัติอื่นๆอีกนะครับ ทั้งเพชรแล้วก็กุญแจแล้วก็หีบนะครับ มันก็จะซ่อนอยู่ด้านในนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ ถูกใจสายไม่ถนัดเชิญบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าหลายท่านขอกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับ มีแอปไหนที่ไม่ต้องเชิญเพื่อนบ้างหรือเปล่านะครับ อยากจะมีติดเครื่องไว้นานๆ ไว้เล่นเรื่อยๆนะครับ ผมก็หามาให้แล้วนะครับ เป็นแอปที่เหมาะสำหรับคนที่อยู่ว่างๆ ช่วงว่างงานหรือหยุดวันหยุดอะไรแบบนี้นะครับ อย่างเช่นนักเรียนนักศึกษาหรือวัยเกษียณแม่บ้านพ่อบ้านนะครับ อยู่บ้านเฉยๆก็สามารถนำมาเล่นกันได้นะครับ แล้วก็อีกข้อนึงนะครับ แอปนี้เขาจำกัดอายุนะครับ ต้อง สิบแปด ปีขึ้นไป ถึงจะทำการถอนได้นะครับ ต้อง สิบแปด ปีขึ้นไป เพราะฉะนั้น จะให้ลูกหลานเป็นคนถอนไม่ได้นะครับ คนที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ทำการถอนไม่ได้นะครับ ถ้าน้องๆหนูๆ ที่อายุต่ำกว่า สิบแปด อยากจะเล่น อยากจะถอน อยากจะหารายได้เสริมนะครับ ให้ปรึกษาพ่อแม่นะครับ แล้วก็ให้พ่อแม่เป็นคนสมัคร paypal นำมาถอนให้นะครับ เพราะว่าแอปนี้หรือว่าแอปไหนๆก็ช่างนะครับ เขาจะจำกัดอายุ เขาจะเคร่งครัดเกี่ยวกับกฎหมายคุ้มครองเด็กนะครับ YouTube ก็ด้วยนะครับ เขาจะเคร่งครัดกันมากเรื่องกฎหมายคุ้มครองเด็ก ก็เป็นยังไงกันบ้างครับ โอเคกับแอปนี้ไหม ถูกใจกันหรือเปล่า แอปที่แบบไม่ต้องเชิญ ไม่ต้องใส่รหัสแนะนำให้ใครนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ ยามว่างนะครับ ก็ฝากกลุ่มกันเลยแล้วกันนะครับ วัยรุ่นสร้างตัวหาเงินแอปฟรีทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง นะครับ เข้ามาแลกเปลี่ยนรหัสแนะนำหรืออัปเดตข่าวสารร่วมกัน แอปไหนจ่ายไม่จ่ายเราอัปเดตกันทุกๆวันแม้วันที่ผมไม่ลงคลิป ผมก็เข้ามาอัปเดตข่าวสารทุกๆวันนะครับ แล้วก็อาจจะมีกิจกรรมแจกของรางวัลภายในกลุ่มก็เป็นได้นะครับ เข้ามากันเยอะๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจในแอปฟรีเท่านั้นนะครับ แล้วก็อ่านกฎกติกากันให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้นะครับ ทั้ง วี หนึ่ง และ วี สอง ด้วย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์ ถ้าแคร์กันอย่าลืมกด subscribe นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นแอปอะไรมานำเสนอหรือมีแอปใหม่อะไรมาอัปเดตข่าวสารแนะนำกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ผม MASER G ทู พี เอส ก็ขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกัน
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.